มีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนา อันยิ่งใหญ่ ที่จะปลดปล่อยตัวเอง ออกจากความ ออกจากความขลาดเขลา ออกจากความไม่รู้ ชีวิตที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเรารู้สึกกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง เริ่มต้นที่จะกลับมารักตัวเอง และสัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อที่เราจะได้ ค้นพบความรักที่งดงาม ความรักที่ทรงพลัง ความรักที่ไม่ได้เพียงแต่เปลี่ยน จิตวิญญาณของเราเท่านั้น ยัง เปลี่ยนแปลง โลกใบนี้ไปตลอดกาล มันคือการเข้าถึง หัวใจที่บริสุทธิ์ มันคือการตระหนักรู้ถึง พลังอำนาจของชีวิต ที่แท้จริง ที่เริ่มต้นจากความรัก และหัวใจที่บริสุทธิ์ ที่มันกำลังตราตรึง และซาบซึ้ง อยู่ในหัวใจของผม และมันเชื่อมต่อ กับประสบการณ์ แห่งการค้นพบนี้ไปยังพวกเราทุกคน ผมขอขอให้พวกเราทุกคน รู้สึกกับความรู้สึกนี้ ได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับผม